เย้ สวัสดีครับลุงไอตามติดชีวิตเมีย
เย่อะไรอ่ะ นี่ญาญ่า ทำไมไม่ใส่แมส
<laughs> อ่าเดี๋ยวรีบแมนมาใส่นะฮะอ่ะทุกคนครับวันนี้เราอยู่กันที่วัดศีรษะทอง
ใช่จังหวัดนครปฐมก็
อ่า นครปฐม
คือ ต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าตอนนี้เขาจะมีแบบราหูย้ายเข้าราศี
ราหูย้าย อ่าใช่ใช่
เออแล้วทีเนี้ยคนก็คือจะมาไหว้พระราหูกันแต่จริงๆไม่เกี่ยวกับราศีของเราสองคนเลยว่าเราอ่ะมาไหว้กันประจำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ก็สบโอกาสแล้วก็มาไหว้แล้วคือถ้าทุกคนมาตรงกับวันพุธอ่ะเขาจะมีแบบว่าคณะนางรำใครที่แบบบนไว้อยากจะแบบว่าแก้บนก็คือแบบซื้อเหมารอบได้
นี่ ใช่ครับ ใช่จะมีหมอรอบ
เออเดี๋ยวไปดูกันว่ารอบเท่าไหร่เข้าไปดูข้างใน
ใช่ เดี๋ยวไปดูข้างในวัดกันนะครับมีอะไรบ้างนะจ๊ะ
นี่ก็จะเป็นพระอุปคุตแต่ไม่แน่ใจว่าพระอุปคุตเนี่ยคล้ายๆพระสังกัจจายน์ปะ
ไม่ใช่ครับพระสังฆจายอยู่ตรงนู้นนั่นฝั่งนู้นฝั่งซ้ายนู้นจะมีใช่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ดูว่ามีฝั่งนู้นก็จะมีพระสังฆจายอันนี้เป็นพระอุปคุต
อ๋อฝั่งโน้นฝั่งโน้น อืม
อยู่คนละฝั่งกันก็คือเข้ามาก็จะเจอพระอุปคุตก่อน
ใช
ถ้าจะอ่ยู่ที่โซนจอดรถอะโซนจอดรถตรงนี้จะใกล้จะเจอพระอุปคุตก่อนแล้วก็ด้านในก็จะเป็นนี่พระราหูก็เดี๋ยวไปดูกันด้านในกันเนาะ
เดี๋ยวดูดูเขาดูข้างนอกก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวค่อยเดินเข้าไปทีเดียว
อันนี้แล้วออกมาไหว้ อ่าใช่ดูข้างนอกก่อน ว่าเขาจะมีเขาจะมีพวกดอกไม้ธูปเทียนขายข้างหน้าเลย
มา ไม่ไม่ไม่ตามศรัทธา
ให้ตรงนี้มา ตามศรัทธาเออไม่ได้ขายขอโทษด้วยอ่ะ
นี่ไงฝั่งนี้พระสังฆจาย ก็คือไหว้ได้ทั้งสองฝั่งเลยแต่ว่าเอาพูดตรงๆเราจะไม่มั่วเราก็ไม่แน่ใจว่าพระอุปคุตกับพระสังฆจายอ่ะ คือไหว้แล้วพุทธคุณเขาต่างกันยังไงก็ไปศึกษากันเอาเองแล้วกันนะ <laughs> เออ
อืมโอเค เรา
แล้วเสร็จปุ๊บตรงข้างหน้าก็จะเป็น
อืม
ตามศรัทธาก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ทองรู้สึกว่าธูปเขาก็คือจะจัดเป็นชุดอยู่แล้วเก้าดอกมั้งแล้วก็ดอกไม้สองดอก แล้วก็แผ่นทองเขาจะมีเขียนบอกไว้ ข้างหลังนี้ก็จะเป็นพระศิวลีนะคะก็มาไหว้กันได้คือรอบๆอ่ะรอบๆองค์พระราหูอ่ะจะมีพระหมดเลย เดี๋ยวเราจะไปซื้อของไหว้พระราหูกันนะคะจะอยู่ทางมุมนี้ เขาจะเตรียมของดำเอาไว้แล้วอะว่าแบบมีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่มีของดำแปดอย่างสำหรับไหว้ก็คือจัดให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็เอาไปถวายได้เลยชุดละสามร้อยบาท เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระราหูข้างในนะคะข้างในก็จะมีเทพทันใจแล้วก็มีนางรำด้วย ก็คือวิธีไหว้นะคะ เทพทันใจก็มีแบงค์สองใบ เท่าไหร่ก็ได้ ม้วนเป็นกลวยไว้ด้วยกัน เอาไปเสียบไว้ในมือท่าน แล้วก็อธิษฐาน แล้วก็เอาออกมาใบหนึ่งหย่อนในตู้ อีกใบหนึ่งเก็บไว้ กลับมา หย่อนไว้หนึ่ง แล้วก็เก็บไว้เองอีกหนึ่งเป็นขวัญถุง สวยไหมอะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากถวายละครลำนะคะ ก็ ด้านนี้จะมีเคาน์เตอร์รอบละหนึ่งร้อยก็แล้วแต่ว่าเราจะเหมากี่รอบ กี่รอบก็ได้ บางคนมาบนไว้เก้ารอบก็ เก้ารอบเลยอะไรเงี้ย แล้วแต่ใครอยากถวายเฉยๆหนึ่งรอบก็ได้ สมมติว่าเราซื้อรอบใช่ไหม เขาจะบอกว่าเราอะรอบที่เท่าไหร่ แล้วพอถึงเวลาเขาจะให้เราไปนั่งเหมือนให้เรานั่งดูด้วยอะไรอย่างเงี้ย อืม
ยา
นี่ อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์ข้างหลัง ปกติมาไม่เคยมาเลยอะ ข้างหน้าก็จะมีท้าวเวสสุวรรณกับท้าวกุเวโรมหาราชนะคะ ก็จะเหมือนคุมประตูอยู่ สวยอยู่นะ
อืมสวย
ไม่เคยมาที่ในโบสถ์นี้เลยอะ
ไม่เคยมาข้างหลังเลย
ในโบสถ์เนี้ยคิดว่าน่าจะเพิ่งสร้างใหม่ เพราะว่าก็คือยังโล่งๆยังมีนั่งร้านตั้งอยู่เลย ก็โดยรวมอะสถาปัตยกรรมก็สวยนะ คือแบบว่า ประตูอย่างเงี้ยเป็นประตูไม้อะสวยมากเลย แล้วก็ข้างบน ก็จะมีพวกแบบว่ารูปภาพรูปวาด แวะมาดูได้ เย็นมากในโบสถ์เย็นมาก มีสองฝั่งด้วยนะ ก็คือตรงกลางแล้วก็มีฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็คือจะมีให้ได้ไหว้กัน เดี๋ยวจะมาลูบท้อง เขาบอกห้ามให้ลูบห้ามตี
อะไรนะ
ให้ลูบห้ามตี ได้ยินไหม ได้ยินปะ เฮ้ยเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว เอากลับบ้านไหม เอากลับบ้านไหม
ฮัลโหลนี่ออกมาถ่ายหน้าวัดนะฮะ หน้าวัดก็ <laughs> ไม่มีอะไรครับหน้าวัดก็ เนี่ยเป็นถนนเป็นอะไร ส่วนเข้าไปข้างในของจากหน้าวัดถัดไปนะครับก็เป็น เหมือนเป็นที่นั่งพักก่อนเลย นะครับเราร่มรื่นมากตรงนี้นะฮะ ร่มรื่นมากมีน้ำตกมีอะไรเยอะแยะมากมาย ก็ใครเมื่อยก็มานั่งพักกันตรงนี้แล้วก็ไปไหว้พระราหูไหว้ข้างในมีโบสถ์มีวิหารอะไรข้างในนะครับที่เมื่อกี้ ถ่ายให้เห็นให้ดูกันไปนะฮะเนี่ย ข้างหน้าก็จะมีแต่ผมเข้าไปถ่ายน้ำตกอะไรให้ดูกันที่ตรงที่พักวันนี้ก็คนเยอะมากนะครับเจอกันที่วัดต่อไปนะครับก็ลืมบอกตั้งแต่ต้นคลิปว่าวันนี้เรามาไหว้พระกันน่าจะ สองถึงสาม วัดนะครับเดี๋ยวดูเวลาก่อนว่าทันไหมเราก็จะพาไปเดินตลาดแล้วก็จะพาไปนั่งคาเฟ่ นะครับใกล้ๆบ้านอ่ะไปเจอกันเลย
จริงๆแล้ววันนี้เราไม่ได้มากันสองคนนะคะ มีคุณแม่มาด้วย สวัสดีค่ะแม่ ป้า ไหนโผล่หน้ามาสิ
ป้าโผล่หน้ามา
มาอีกไม่เห็นป้าเลย นี่ป้าก็มา เดี๋ยวจะไปต่อวัดที่สองกัน ไปดูกันว่าไปไหนนะคะ
สวัสดีค่ะ
เอ
แล้วทำไมฉันต้องหมุนด้วยอ่ะ ทำไมฉันต้องหมุนน่ะ
อ่ะ
อ๋อ
มาอีกที่แล้วจ้ะที่นี่คือ
วัดไร่ขิงนั่นเองเป็นวัดเรี้ยกว่าเป็นคู่บ้านคู่เมืองก็ได้เนาะของชาวสามพราน
เย ใช่ครับ
ใช่ ก็เรามาไหว้กันบ่อยมาก
วัดไร่ขิงพระอารามหลวงอ่าเป็นพระอารามหลวงเลย
นี่ดูที่จอดรถดิ คือแบบใหญ่โตโอ่อ่าอลังการงานสร้างมาก
ใช่ นี่ก็ทำใหม่เนาะ ก็ทำใหม่ทำหลังคาด้วยนะ
ใช่ ก่อนหน้านี้ไม่มีหลังคา ก็คือเพิ่งทำใหม่
ใช่
มีหลังคาที่จอดรถเยอะ แล้วบางทีเขาก็มีงานประจำปี
อืม
เขาก็คงจะแบบมีงานประจำปี แล้วก็มีหลังคาไงไม่ต้องทำเต็ม
เออใช่สบายเลยอันนี้อ่ะ
ไป
เดี๋ยวเราไป
ไปไหว้ข้างใน
สักการะวัดไร่ขิงแล้วก็มีอะไรกิจกรรมอะไรข้างในอีกนะฮะไปเจอข้างในแต่ว่าก่อนอื่นเลยผมลืมบอกไปจริงๆอ่ะอาทิตย์ที่แล้วผมมารอบนึงแล้วนะฮะมากับภรรยามากับแม่นี่แหละแต่ว่าครั้งที่แล้ว เขางอนเขางอนผมก็เลยเป็นถ่ายคลิปเงียบ
ก็ไม่งอนได้ยังไง
ๆ
ก็บอกว่าจะไปไหว้พระ บอกให้ตื่นเช้า
<laughs>
เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมตื่น
เออ
มันน่าไหมล่ะ
ก็ เดี๋ยวให้ดูครับเดี๋ยวให้ดู
อย่าให้ของขึ้นอีก
เดี๋ยวให้ดูว่าคลิปนั้นนี่แบบอือหือเงียบกิ๊บไม่ค่อยคุยไม่คุยผมเอาไม่คุยกันเลย <laughs> แต่มานะครับมาไหว้พระด้วยกันนี่ฮะ ภรรยา งอน งอน <laughs> นิดนึงนะฮะอ่ะไม่เป็นไรคลิปนี้ก็ตามติดเขาไปเรื่อยๆนะฮะชีวิตเมียของเราจะเป็นยังไงกันแต่ว่าหายงอนแล้วครับผมซื้อนี่ให้
อย่าเอามาอีกใบ
<laughs> โอเคไปพักกันดีกว่าเนาะ
อืม
เจอกันข้างในครับ
นี่มีหลวงพ่อให้บูชาด้วยอ่ะ ที่บ้านเราอ่ะพระประธานองค์ใหญ่ก็เป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะ
อืม
รู้ปะ
อืมรู้รู้
รู้ว่าว่าเป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิง
รู้รู้รู้
อุ้ยนี่สวยมาก สวยมากพันห้า
ฮะนิดนึงครับข้างหน้าก็เหมือนเขาทำใหม่หมดเลยนะครับทั้งที่จอดรถทั้งข้างหน้าทางโค้งทางเข้านะฮะเมื่อกี้ที่เห็นนะเนี่ยปกติก็จะแบบโล่งๆกว่านี้ครับแต่นี่คือโล่งแหละแต่ว่าทำหลังคาทำอะไรทำห้องแบบเหมือนร่มรื่นขึ้นนะครับก็ ทำใหม่มาแวะมาสักการะกันได้นะครับส่วนจะซื้อไม่ได้ขอโทษครับไม่ได้ซื้อครับส่วนจะบริจาคดอกไม้ธูปเทียนทองตามศรัทธาเลยครับตรงนี้เป็นด้านหน้าเลยนะครับของทางเข้านี่ ดอกไม้ธูปเทียนก็ นะจ๊ะมาบูชาสักการะตรงนี้ก็อ่ะมืดอีกแล้วนะฮะ
<laughs> ก็เข้ามาจุดแรก เขาก็จะมีหล่อเทียนนะ ก็ตามนักษัตรตามปีนักษัตรของเราก็เอาไปหล่อตรงนู้น เป็นเทียนพรรษา
อ๋อนี่ไงมีตรงถวายสังฆทานด้วย
เดี๋ยวเราจะมาถวายสังฆทาน แต่ว่าจะเข้าไปไหว้พระประธานก่อนหลวงพ่อวัดไร่ขิงก่อน
ตามภรรยาไปดูกันนะฮะมาถึงด้านในแล้วนะฮะก็อย่างที่บอกครับเขาบูรณะอะไรใหม่หลายๆอย่างนะครับปรับปรุงนะฮะเยอะแยะมากเรียกว่าบูรณะไหมเออนั่นแหละเนี่ยครับยังทำยังเลื่อยยังเจาะกันอยู่เลยนะฮะก็ มากันได้นะครับมากันอยากให้มาไหว้พระสักการะกันนะครับเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะ ก็เดี๋ยวไปดูที่อื่นๆกิจกรรมอื่นๆอย่างที่บอกกันนะฮะข้างหน้าเดี๋ยวให้ภรรยาเขาไหว้ไปเดี๋ยวผมขออนุญาตไป แลดแถวนี้ก่อนไปฮะ
ก็คือในโบสถ์อ่ะเขาจะไม่ให้จุดธูปไหว้ เพราะฉะนั้นอ่ะเราจะไหว้ข้างหน้า แล้วเราก็เข้าไปในโบสถ์หลวงพ่อวัดไร่ขิงก็จะอยู่ในโบสถ์ ก็คือไหว้จากข้างนอกก่อน เดี๋ยวเอาธูปไปปักก่อน ข้างในคนเยอะมาก
วันนี้วันนี้คนเยอะวัดนู้นก็เยอะวันนี้ก็เยอะ
เราเขาให้เว้นระยะห่างไง
ใช่
เราไหว้ข้างนอกได้ไหมดีกว่า
ได้เรายกมาไว้ข้างนอกก็ได้
ใช่ โย อยากได้ ก็ข้างในจะเป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิง แล้วก็จริงๆก็โบสถ์สวยนะ แต่ว่า จะไม่ใหญ่มาก แล้วก็ตอนนี้เขาให้เว้นระยะห่างแล้วคนเยอะ เพราะฉะนั้นเราก็เสียสละเราไม่เข้าก็ได้
ใช่
เราไหว้ข้างนอกแล้วกันเนาะ
ใช่
ไปเดี๋ยวไปให้ เดี๋ยวไปทำสังฆทานดีกว่า
อืมใช่เดี๋ยวเราไปถวายสังฆทานให้อาหารปลาก็เดินชม
แต่เอาจริงๆเนี่ยเรามากับป๊ากับแม่นะ
สวนชมชมไม้
แต่เขาก็คือเหมือนแบบเหมือนมาสองคู่อ่ะ ก็คือแยกกันไป
<laughs> ไปก็นิดนึงครับเมื่อกี้ข้างในสวยมากนะครับ
ใช่
ตกแต่งเพดานตกแต่งกำแพง สวยงามมากวาดรูปวาดเขียนอะไรได้แบบโอ้โหชอบมากผมชอบมากที่เมื่อกี้ที่วัดศีรษะทองก็สวยนะข้างในที่เห็นกันไปที่ญาญ่าบอกมาอ่ะแต่ตอนนี้เราก็ไปตามหาปลาแม่หน่อยคือจะพาไปถวายสังฆทานแล้วก็พาไปให้อาหารปลาแล้วก็มีกิจกรรม
คือเอาป๊ากับแม่โยนลงไปเป็นอาหารปลา
ให้อาหารปลาไปเลยชุย วัดนะเว้ย <laughs> โอเคฮะทุกคน
รองเท้า อันนี้คือหยอดตามกำลังศรัทธา แล้วเขาก็จะมีสังฆทานให้ เดี๋ยวเรารอรอบต่อไป เราก็จะไปถวายสังฆทานกัน เขาเริ่มกันแล้ว ชอบวัดไร่ขิงตรงที่การทำบุญอะทุกอย่างเขาจะให้หยอดตู้ตามกำลังศรัทธา จะไม่ได้แบบมีว่าเฮ้ยจะต้องเท่านั้นเท่านี้นะ
ไม่บังคับร้อยหนึ่งสองร้อย
ถ้าเรา ใช่ใช่ก็รู้สึกดีส่วนหนึ่งว่าแบบเออเราทำบุญเท่าไหร่ก็ได้ คือไม่มีตังค์อะแต่เราอยากไหว้พระทำบุญเราก็มาได้ อืม <laughs> น้ำมนต์แต่ปกติอะเขาจะมีเป็นเออเขาเรียกอะไรนะ
ตัวน้ำ
ที่กรวดน้ำอะเรียกว่าอะไรอะใช่ทุกคนแต่ว่าคิดว่าน่าจะลดการสัมผัส
มา
หลวงพ่อก็บอกว่าเรากรวดน้ำในใจได้แต่ถ้าอยากกรวดน้ำจริงๆก็กลับไปกรวดที่บ้านอีกรอบหนึ่งก็ได้ ไปให้อาหารปลาดีกว่า อันนี้จะเป็นโซนข้างหลังของวัดแล้วก็คือบอกป๊ากับแม่ว่าเออให้มารอแถวนี้นะไม่รู้อยู่ตรงไหนเลยเนี่ยเดี๋ยวเราไปหาก่อนก็คือข้างหลังเนี้ยก็จะมีเป็นเทพอื่นๆด้วยนะมีรู้สึกว่าตรงนั้นจะมีพ่อปู่เดี๋ยวเข้าไปดูกันแล้วก็เดี๋ยวจะไปลูบของกันอีกแล้วลูบกันเข้าไปแล้วก็มีผ้าป่าลอยฟ้าใช่ไหมผ้าป่าหรือกฐินไม่รู้อะตรงเนี้ยเออนี่นี่นี่ขี่วัวได้ด้วยนะมีลอดท้องช้างด้วยนะ เออ ขี่ไหมแต่คำถามเลยคือตอนเนี้ยป้ากับแม่อยู่ไหนวะ
อ่ะ
นี่นี่นี่มุมนี้มุมนี้
อันนี้ทำอะไร
อ้าวไม่มีแล้วอะเขาย้ายว่ะอ๋อนี่ แฮะ นี่ไงไอ้ที่บอกว่ามีเศียรพ่อแก่อยู่ตรงนี้ใครที่แบบว่าบูชาพ่อแก่ก็มาไหว้กันได้นะคะเดี๋ยวก็จะไปไหว้เหมือนกันตอนนี้ก็คือตะเวนรวบรวบรวบรูปรูปของเออ เอ้ยไอเขาไม่บอกด้วยนะเนี่ยพิพิธภัณฑ์วิถีชีวิตชุมชนคลองผีเสื้อก็อีกห้าร้อยเมตรส่วนส้มโออินทรีลุงอุบลอีกสี่กิโลเออมีแบบที่สถานที่ใกล้ๆอ่ะเออว่าแบบมีที่ไหนบ้างน่าสนใจเนาะนี่นี่นี่เขาบอกว่าขอเชิญลอดท้องช้างเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะหยอดเหรียญแล้วเราก็จะลอดเขาต้องลอดกี่รอบอ่ะ
ไม่รู้
เอาสักรอบหนึ่งแล้วกัน กินเลยกินเลย เขาไม่ร้องแล้วอะไม่ร้องก็รอดได้เนาะ
ได้
ได้นะ
ไปดิ
ไปยัง เขาบอกว่ารอดแล้วจะโชคดีรวยรวยรวยนะจ๊ะ แม่มาแล้ว
อ่าก็ลูบของลอดท้องช้างกันเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ข้างหลังก็จะมีพระผมพระอะไร <laughs> เดี๋ยวถ่ายให้ดู ไม่รู้แต่ว่าถ่ายพระตรงนี้แล้วก็ตรงนู้นก็จะมีรอยเอาดอกธูปเทียนไปลอยนะฮะแล้วก็ด้านนู้นนะครับเป็นปลาดูดนมเป็นปลาคาร์ฟนะครับแล้วเขาจะ แบบมีขวดนมใส่นมไว้แล้วเอาไปให้ปลาคาร์ฟดูดน่ารักมากแล้วก็สุดท้ายเราก็จะไปให้อาหารปลาเสร็จแล้วก็กลับบ้านไม่ใช่
ไม่ยังไม่หมดไปแล้ว
ไปตลาดดอนหวาย อ่าไปไปไป อ่ะ
อืม ไปอีกวัดหนึ่ง
ไป
โอ้ย อ่ะ
ฮัลโหล เรียบร้อยแล้วครับให้อาหารปลาลอดท้องช้างลูบคล้องไหว้พระสังฆทานเรียบร้อยที่วัดไร่ขิงนะครับเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปอีกที่หนึ่ง ตลาดน้ำดอนหวายนะครับและจบด้วย
อ้าว
คาเฟ่นะฮะก็ไปเจอกันที่นั่นแหละ
คาเฟ่ไปดูตลกเหรอ
ใช่แพมไปเจอกันที่ตลาดน้ำดอนหวายครับตอนนี้ก็ขออนุญาตตามหาแม่ก่อนเพราะว่าแม่เดินมาซื้อ
อยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
ลอตเตอรี่เสี่ยงดวงนะครับตรงนี้ มีลอตเตอรี่มีหวยอยู่ไหนไม่รู้นะอ่ะ เจอกันนะจ๊ะนะจ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ้า
ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้รัวๆไปเลยนะครับ แล้วก็ฝากติดตาม อี พี ต่อไปกับตลาดน้ำดอนหวาย และจบด้วยคาเฟ่สวยๆกันนะครับ แต่ตอนนี้ผมขอไปเลือกซื้อลอตเตอรี่ลุ้นรางวัลรวยๆเฮงๆก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบายจ้า